สีขาวครับผมชิงจังหวะทิ่มเบี้ยสูง ฝั่งสีแดงเดินโคนไปผูก สีขาวเชื่อมเบี้ยสูงอีกตัวหนึ่ง ฝั่งสีแดงเดินม้าโยงขวา สีขาวเดินโคนนะครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินเม็ด สีขาวครับผม กินไหง ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวเดินโคนเข้ามาต่อ ฝั่งสีแดงดันเม็ดขึ้นไป สีขาวขึ้นไม้โยงขวาเหมือนกันครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวครับ ขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเอาเรือครับ มายึดคลองไว้ ฝั่งสีแดงเอาเรือกดหลังโคน โคนสีขาวเดินขึ้นมา เรือสีแดงทำเรือคู่ เบี้ยขาวกินเบี้ยแดง โคนสีแดงกินเบี้ยขาว ม้าขาวถอยกลับ สีแดงนะครับ ทิ่มเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เม็ด จากนั้นสีขาวเอาเม็ดหลบ ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวเอาโคนขึ้นมาตามม้าครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวเดินกลับเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยริมครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเอาโคนกิน ฝั่งสีแดงใช้เรือ สีขาวใช้เรือต่อครับ ฝั่งสีแดงรับแลก สีขาวจึงใช้เรือกินกลับ จากนั้นสีแดงครับเดินขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงปูสีเบี้ย สีขาวครับเอาม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาโคน ฝั่งสีแดงเม็ดกินโคน สีขาวใช้ม้าครับกินเม็ด ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเดินม้าเข้ามาอีกตัว ฝั่งสีแดง เดินม้าเช่นกัน สีขาวครับ เอาม้าขังเรือได้สำเร็จ ฝั่งสีแดงขยับขุน ม้าขาวครับจึงจับเรือ ฝั่งสีแดงจึงกินม้า สีขาวใช้เม็ดกินเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินม้ากลับมากลางกระดาน สีขาวเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินม้าครับ สีแดงหงายลุก ขุนขาวขยับหลบ ม้าสีแดงมาต่อม้า ม้าขาวเลือกจะกินคน ขุนกินม้า ขุนนะครับบุกเข้ามา ฝั่งสีแดง ตีลุก ขุนขาวทิ้งเบี้ย ม้าสีแดงกิน ลุก ลุก ตานี้ครับทำให้สีขาวต้องถอย และฝั่งสีแดงได้กินเรือ ขุนสีขาวนะครับ ขยับ ขุนสีแดงเดินกดพื้นที่ ขุนสีขาวเดินหนีออกจากมุม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินกลับมาครับ ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวเดินขุน สีแดงขยับเบี้ย สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงตีลุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงใช้ม้า ลุก จน